สวัสดีค่ะ สวัสดีครับไปก่อนเร็ว
สวัสดีครับ
เอฟ ซี ยังจำ อี คิว ได้ไหมครับ
เอฟ ซี ยังจำไม่คิวได้ไหมครับ
อี คิว โตเป็นหนุ่มแล้วค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับนุ่นนะคะ ในช่องหมูนุ่น Channel นะคะ
อืม
นี่ เรามาทำอะไรกัน มาทำอะไร อี คิว มาทำอะไร ฮะ มา
ไม่รู้
มากินอะไร
กิน
กินอะไรครับ
ข้าว
กินข้าวครับ คุณเอาเด็กที่ไหนมาด้วยคะ
หืม
คุณเอาเด็กที่ไหนมาด้วย
เก็บได้ในถังขยะ
เอ๊ะ
<laughs> ใช่ไหม
ไม่ใช่
อันนี้คืออะไร
<laughs>
ลุงธนูไง
ลูกธนูของอะไร
ไม่ครับ
ไม่ครับ
อันนี้ อันนี้คืออะไรนะ หมาชูชูอะไรนะ
ชูโชว์สามนิ้ว
ชูสามนิ้วทำไมนะ
ทำไมเป็นงั้นน่ะหืม
<laughs>
แกะออกไหม
คือเอาเก็บอ่ะ
ไหนน้ำหมูดูหน่อย ทำไมมัน อืม เจ็บไหมเนี่ย
เร็วมาเล่นกันก่อนเนี่ย ชูสามนิ้วทำอะไร
ก็ไล่ไปยึดเลย
<laughs> ประยุทธ์คือใคร
ลุงตู่
ไล่ทำไม
คือใครนะ
ลุงตู่
ลุงตู่ ลุงตู่คือใคร
ไปยึดนี่
อีคิว อีคิวรู้จักไหม
รู้จัก
รู้จักลุงตู่เหรอ
สนิทกันไหม สนิทกันไหม ตบกอดคอได้ไหม กอดคอได้ไหม ได้
ลุงตู่น่ารักไหม
ไม่
<laughs> เด็ก เด็กไม่ เด็กไม่โกหกนะคะ วันนี้อีคิวขี่รถซิ่งใครมา
น้ำหมู
ซิ่งไหม
สี่
ไงหลังไปเลยใช่ไหม
ไม่ใช่หงายหลังรถและก็คือเนี่ยเอาสามารถตั้งแบบนี้ได้
แล้วหมูไม่เล่นกับหลานเลยนะหมู
ไหน ไหนลองปล่อยมือ นั่น มันตั้งได้ตรงไหน
เนี่ยถ้าแบบนี้มันก็เหมือนลูกธนูปักไว้แบบนี้
อืมโกหกอีกแล้ว
อันนี้เราก็มากินข้าวกันนะคะ ตอนเช้ากลับมาจากซื้ออะไรรถอัดฟางที่เมืองสุรินทร์ ก็แวะมากินส้มตำ มากินส้วมตำใช่ไหม
ส้วมส้วมตันใช่ไหม
ไม่ใช่
น้องหมูบอกว่าส้วมตันไงอู้ เหม็น ไม่แบบฟัน
แปลง
แปรงแล้ว
คนบ้าอะไรไม่แปรงฟัน
ดูใช้คอเกตที่คิวแปรงฟัน คอเกตมีเนียน
ถ้าใช้รถไถเกตได้ไหม ไม่ต้องเอาคอเกต
<laughs> รถไถเกต
รถไถกิจคืออะไรไอคิว
รถไถเกตทุ่งเนอ
ว้าว อีคิว
หมูปิ้งของเปิดที่คิวคือชอบกินหมูปิ้ง
หมาปิ้ง
มา
อืม
ปิ้งเดี๋ยวใจเยอะๆคือหมูปิ้ง
อันนี้คือ
หนึ่งกว่า
โอ้ย
อิหยังวะ
หนูมอนี่ไหม
มันคืออีหยังไอ้นี่มันคืออีหยัง
อืม กระเทย
เอ้ย ไม่ใช่
ไม่ได้
กันหยัง
น้ำคุกกันดับจัง
น้ำโค้กดำ เอ้า ถ้าน้ำโค้กมันสีดำมันก็ต้องดำตัวอีคิว
น้ำโคกดำอะไรขนาดนั้นเนี่ย
ปากจะเป็นปากเป็น
โอ้ย จะแม่น
เอ้ยข้าวสี่เหลี่ยมข้าวสี่เหลี่ยมนี่มันข้าวไหนคะสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมมันคือ
อ้วนเอาเคลียร์ข้าวเคลียร์ข้าวให้ร้านหน่อยข้างใน พร้อมกินยัง
มันคือข้าวอหย่างข้าวเหนียวเหรอ
ไม่ใช่
ใช่เห็นไหม
เอาข้าว
ตังอีกวัด
เบื่อเหม็น
อืม
อืม บักอ้วน
โอ้
อีคิวกินส้มตำไหม
กินบ่
ชอบกินชอบกินอันนี้ชอบกินนี้อร่อย
หรอ
ใช่เออเออเออ
นี่คือ
แซ่บบ่
อร่อย
อาหารของเราค่ะ
ยังไม่ได้กินเลย
ขาดอิหยังก่อนเถอะน้ำตกบ่
อืม
น้ำตกน้ำตกเย่
อีคิวน้ำตกหมูมันเป็นยังไงนะ
น้ำตกมันจากตกจากจากมาน้ำตก
หมูมันตกมาจากน้ำตก
นะให้อันนี้อ่ะกินนี่อย่างตี
นี่ค่ะ แล้ว ก็ส้มตำเอียงเกาะ
กินอื้ออย่าง
ตำบกหุ่งเขาเอิ่นว่าตำบกหุ่ง
อ่าอยากกินนี่
หนูกินอะไรอันนี้
ไม่ใช่มันเผ็ด
อืมเดี๋ยวเอาให้
เอาน้ำหมูตักให้
อืม
เอาซิมเบิงมันสิเผ็ดบ่อีคิวกินได้ใช่ไหมมันเผ็ดนะ
อือฮึกินได้
เป็นไง
อืม
ไม่เผ็ด
อืม
แซ่บบ่
อร่อย
อร่อย โอเค แซ่บบ่
มันเป็นเส้นอีหยัง
หืมมันเหี่ย
เส้น เส้นข้าวปุ้นเส้นข้าวปุ้น
นั่นปานนั้นว่าบ่เผ็ด
<laughs>
ขี้ตั๋ว
นี่ค่ะ อาหารของเราวันนี้
อุ้ย
ก็ขออนุญาตไปกินก่อนนะคะทุกคน ก็แค่นี้แหละ มาถ่ายอีคิวให้ดูเฉยๆเผื่อ เอฟ ซี คิดถึง
อันมันคือมันนี่หว่า
อ่ะอีคิวบ๊ายบาย เอฟ ซี ก่อนค่ะ ไปแล้วนะครับอ่ะบอกไปแล้วนะครับ
ไปแล้วนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
<laughs>
เอฟ ซี น่าจะ